สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่ลาวนำครับผม วันนี้จะทำต้มขมครับผม ต้มขมกระดูกอ่อนครับผม กระดูกอ่อนเดี๋ยวตุ๋นก่อน กระดูกอ่อน จะต้มไม่เยอะครับผม อันนี้นี่กำลังตุ๋นใกล้จะเปื่อยแล้วนี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เปลี่ยนกระทะดีกว่า เปลี่ยนหม้อมาใส่กระทะ กระทะน้อยๆ นี่ ต้มพอดีถ้วยหนึ่ง ไม่ต้องต้มเยอะ ต้มเยอะนี่มันจะกินไม่อิ่ม ตัวที่ตุ๋นไว้แล้ว เปื่อย อันนี้น้ำซุปที่ตุ๋นไว้ครับ เก็บไว้ อันนี้เราจะต้มขมครับผม ต้มขมกระดูกอ่อน โอ้ หลายอย่าง เครื่องใน เดี๋ยวเราไปเอาเครื่องมาใส่
นี่นะ
แล้วแหละครับ เฮาจะมาเทใส่นี่แล้วบัด มาเทใส่ถ้วย นี่ครับพี่น้อง ต้มขม เทใส่ถ้วย โอ้ย กว่าสิได้ถ้วยหนึ่งบ่ได้ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดแจ่วมันครับ นี่ผักโรยลงไปเลย แล้วเราไปทำแจ่วแล้วก็กินกัน นี่ครับแจ่ว เดี๋ยวคนๆ แจ่วครับ อันนี้แจ่วบีครับผม ใส่ดีลงไป ใส่ดี ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา แล้วก็ เอ้า บังนี่หว่า นี่ใส่ต้นหอมครับผม ผักชีไทยครับผม เด็ดลงใส่เลย นี่ โอ้ย ขมอำลำ เบิ่งเบิ่งลองเบิ่ง แล้วเราก็ไปกินกันอ่ะรอลอง ตอนนั้น ลองมาก่อน จางหน่อยหนึง แล้วเพิ่มอีก เดี๋ยวไปกินกันครับ มาครับพี่น้อง มาซิม ต้มขมครับผมเนี่ย ต้มขมมาเลย อันนี้ต้มขม อันนี้แจวครับผม อันนี้ข้าวครับผม ใส่ต้มขมแล้ว โอ้ขมได้ใจอะไร ขมขม แจ่วครับแจ่วราดเลย แซ่บ แซ่บแซ่บ ขมแต่ว่าแซ่บ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม